กรี๊ดสนั่นสาวๆอยากเป็นสะใภ้นายก ลูกชายของคุณเศรษฐานะครับ น้องน้อบ ณภัทร ทวีสิน หล่อกระชากใจ สาวๆเห็นแล้ววีดวายกระดูเลย หล่อหุ่นดี งานดีมากๆ การศึกษาก็ดีนะครับ มัธยมจบการศึกษาจากโรงเรียนนานาชาติกรุงเทพคริสเตียน ปริญญาตรีจบจากอังกฤษเลยนะ และปริญญาโทก็จากสหรัฐอเมริกาเลย ถือว่าหล่องานดีดีกรีแน่น หล่องานดีดีกรีแน่นแบบนี้ สาวๆทั่วประเทศ ขอร้องท่านนายกลงพื้นที่พาลูกชายไปด้วยนะ รับรองคนแน่นเอียด สาวๆท่านใดจองตำแหน่งว่าที่สะใภ้นายก คอมเมนต์มาหน่อยแล้ว ลูกของนายกคนที่ 30 เศรษฐา ทวีสินนั่นเอง